สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีส่งแชทให้เพื่อนด้วยบิ๊กอีโมจิและรูปแบบอักษรแฟนตาซีสุดเจ๋งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน เข้าไปที่ในส่วนของ Messenger ครับเข้าไปที่ห้องแชทเพื่อน นี่ครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ จะเป็นอีโมจิไซส์ขนาดใหญ่แล้วก็รูปแบบอักษรที่เป็นลักษณะของแฟนตาซีนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันโอเค แตะไปที่แป้นพิมพ์นะครับอ่าผมจะส่งอีโมจิรูปนี้นะแตะค้างไว้ นี่ครับ แล้วก็ส่งอีโมจิให้เพื่อนแบบบิ๊กเบิ้มเลย หรือว่าจะเป็นตัวอักษรนะครับคำว่า love L O V E หลังจากพิมพ์เสร็จคุณผู้ชมอย่าไปอย่าเพิ่งส่งด้วยตัวนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมส่งด้วยตัวนี้ มันจะเป็นรูปแบบของตัวอักษรแฟนตาซีนะครับอ่าแตะไปที่ตรง love สีเขียวเล็กๆนี่ครับผม เนี่ยครับผมอ่าเป็นไงครับ เท่ไหมครับ เจ๋งไหมครับ โอเค เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Bubble Index B U B B L E เว้นวรรค I N D I C หลังจากนั้นค้นหาครับ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมเลือกตรงนี้นะครับ Bubble Indic Keyboard แตะเข้าไป นี่ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเปิดใช้งานครับ แตะไปที่ Accept ครับผมด้านล่างขวามือ อนุญาตครับ เมื่อมาถึงหน้าของ Select Your Language นะครับผมให้คุณผู้ชมปัดขึ้นครับนะฮะมันจะมีรูปสัญลักษณ์ของโลกอยู่นะครับ แล้วก็แตะไปที่สัญลักษณ์รูปโลกนะครับผมก็คือภาษานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นแตะไปที่ Enable Bubble เอ ไอ Keyboard ครับ ตรงนี้ แล้วเปิดการใช้งานในส่วนของ Bubble เอ ไอ Keyboard ครับ ตรงนี้ปั๊บนี่ครับ ตอบตกลงครับ เมื่อมาเมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ให้คุณผู้ชมแตะที่ Bubble เอ ไอ Keyboard เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ Select Keyboard Language นะครับ ให้คุณผู้ชมกดคำว่า Next ครับ ตรงนี้นะครับคือการตั้งค่าของคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ อ่า อันดับแรกให้คุณผู้ชม เลื่อนนะครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อน ตรงซาวตรงนี้นะครับ S O U N D ให้เปิดใช้งานครับ อ่า หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมเซฟเลย เมื่อเซฟเสร็จมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับผม Well อ่า Welcome นะครับ ให้คุณผู้ชมแตะตรงแถบสีฟ้า Accept and Continue แล้วก็ตอบอนุญาตครับ อนุญาตครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับนะฮะให้คุณผู้ชมกดปุ่มโฮมออกไปเลย แล้วลองไปใช้งานนะครับผมเข้าไปที่แอป Messenger ครับ เพราะคีย์บอร์ดนี้ใช้สำหรับแอป Messenger อย่างเดียว แอปอื่นใช้ไม่ได้นะครับผม โอเคครับที่แอป Messenger ครับ แล้วแตะไปที่ห้องแชทเพื่อนที่เราต้องการจะแชทด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็แตะไปที่นะครับ ตรงช่องที่เราจะคีย์อักษรในการส่งให้เพื่อนนะครับ นี่ครับนะฮะลักษณะแป้นของคีย์บอร์ดที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ตอนนี้แป้นคีย์บอร์ดนะมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมวิธีที่เราจะให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ เราจะต้องไปทำการตั้งค่านะครับ ให้คุณผู้ชมแตะไปที่สัญลักษณ์รูปโลกนะครับ ตรงใกล้ๆใกล้ๆกับแป้น spacebar ครับตรงนี้ฮะปึ๊บหลังจากนั้นให้คุณผู้ชมปัดขึ้นเลยครับ หาภาษาไทยครับ เจอแล้วครับนี่ฮะภาษาไทยคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็แตะที่เครื่องหมายบวกนะครับ หลังภาษาไทยนะครับผมอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชม back กลับครับ back กลับไปเลยอ่าแตะไปที่ไอช่องใส่ข้อความครับนี่ตอนนี้ให้คุณผู้ชมตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าอยากเป็นภาษาไทยนะครับสระอะตรงเนี้ยให้แตะเลยครับ มันก็จะจะ <laughs> มันก็จะกลายเป็นภาษาไทยแล้ว ถ้าอยากเป็นภาษาอังกฤษเราก็แตะไปที่เดิมครับ ตรงตัว A ครับ นี่ครับผม โอเค อันดับต่อไปนะครับ เราจะใช้อะไรได้บ้างนะครับ เรามาดูดูกันทีละข้อนะครับผม อันดับแรกเลย ให้คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้ครับ นี่ฮะไอตัวอีโมจิเนี่ยนะครับ เราสามารถที่ส่งแตะแช่เอาไว้และส่งนะครับ มันจะเป็นอีโมจิบิ๊กนะครับ หรือว่าใหญ่นั่นเองนะครับ อ่ะแตะไปฮะ นี่นะครับเราก็สามารถส่งให้เพื่อนแล้วนะครับผม ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอีโมจิใหม่นะครับเครื่องหมายบวกตรงนี้นะฮะ ตรงข้างอีโมจิฝั่งขวาเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนอีโมจิแถบนี้นะขอโทษครับขออภัยไปโดนแป้นพิมพ์เนี่ยเราอยากเปลี่ยนพวกเนี้ย เราเข้าไปที่เครื่องหมายบวกครับ นี่ครับนะฮะมันก็จะมีอีโมจิให้เราเลือกนะหลายตัวเลยนะครับสมมติ ผมอยากจะเลือกเป็น เจ้าตัวผิวปากที่เป็นรูปหัวใจโอมีอยู่แล้วเอาตัวไหนดี เอาตัวหัวเราะตะแคงดีกว่านะฮะอ่ะผมก็แตะไป นี่ครับมันจะปรากฏอยู่ตรงนี้แล้วนะครับหลังจากนั้นให้คุณผู้ชมแตะที่แป้นพิมพ์ครับ เพื่อไปเข้าสู่โหมดของแป้นพิมพ์ของเราเห็นไหมครับมันจะอยู่ตรงนี้แล้วฮะตัวเล็กเนี่ยไอตัวตะแคงขอขอไปโดนแป้นพิมพ์อีกแล้วไอตัวตะแคงตะแคงนี่ครับเห็นไหมฮะ ซูมซูมหน่อย เห็นไหมฮะ เนี่ยครับมันมาแล้วเนาะ โอเค หลังจากนั้นเรื่อง อีโมจิจบแล้วนะครับต่อไปในส่วนของฟอนต์หรือว่ารูปแบบอักษรนะครับก็ตัว A นี่ครับผม เราสามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ เลือกได้เลยแตะเข้าไปนะครับผมโอเคผม back เข้ามาก่อนผมไม่เลือกนะครับ อ่ะต่อไป ฟอนต์แล้วอีโมจิแล้วเรามาดูในส่วนนี้ครับคุณผู้ชม ลักษณะของรูปแบบตัวอักษรในกรณีที่เราคีย์ หนังสือเอ่อคีย์หรือว่าพิมพ์ตัวอักษรส่งให้เพื่อนนะครับอ่ะสมมติคำว่า love พิมพ์เสร็จเราจะเพิ่งส่งนะครับให้คุณผู้ชมมากดตรงนี้มันจะเป็นฟอนต์ ฟอนต์แฟนตาซีนะครับมันจะมี เอ่อเขาเรียกได้ว่าเป็นรูปแบบส่วนตัวต่างหากนั่นเองนะแต่ตรงนี้ love ตรงนี้ฮะ นี่ครับ มันจะเป็นรูปแบบแฟนตาซีนะครับนะฮะแต่ละอย่างแต่ละอย่างไม่เหมือนกันแต่ละคำก็ไม่เหมือนกันอันนี้ love ใช่ไหมครับต่อไปคำว่าอะไรดีคำว่า good นี่ครับแล้วก็แตะตรงซ้ายมือไม่ต้องแตะตรงนี้นะครับถ้าเราอยากให้รูปแบบอักษรเป็นระบบแบบแฟนตาซีนะครับ เนี่ยครับผมมันจะเป็นสีสันต่างๆนั่นเองนะครับโอเคลองภาษาไทยบ้างถ้าคุณผู้ชมอยากเป็นภาษาไทยนะครับแตะไปที่สระตรงนี้ที่เราตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นี้ พิมพ์คำว่าอะไรดีพิมพ์คำว่า นอนนะครับ เราก็แตะไปที่ซ้ายมือครับไม่ต้องแตะตัวนี้นะ เนี่ยครับผมมันจะเป็นอักษรแบบแฟนตาซีนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับตัวอักษรมีแล้วตัวเลขล่ะนะครับตัวหนังสือมีแล้วแต่ตัวเลขไม่มีใช่ไหมครับให้คุณผู้ชม ใช้นิ้วแตะไปที่ตรงนี้ฮะแถบตัวตัวอีโมจิครับให้ปัดไปทางซ้ายนะครับแถบของอีโมจิเนาะ นี่ครับมันจะมีตัวเลขอยู่นะครับผมนะฮะถ้าอยากใช้ตัวเลขเราก็ปัดไปทางซ้ายเจอตัวเลขแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้เราก็ปัด มาทางขวานะครับให้อีโมจิมันอยู่เหมือนเดิมอีโมจินะครับผม สำหรับการตั้งค่าทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วมันมีปลีกย่อยอีกเยอะยังไงคุณผู้ชมก็ลองไปศึกษาดูนะครับอันนี้ผม มาบอก เฉพาะในส่วนของที่เราจำเป็นต้องใช้แบบว่าบ่อยๆนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือวิธีการส่งแชทให้เพื่อนด้วยบิ๊กอีโมจิและรูปแบบภาษาแฟนตาซีแบบ สุดเจ๋งนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผม NAE THACHAKORN ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ